สวัสดีครับ อยู่กับช่องโปแลนด์พาเลาะคือเก่าครับ มื้อนี้ผมจะพาไปเบิ่งรถไถนะครับเนาะ รถไถฟอร์ด ฟอร์ด 5000 ครับ เป็นไถดินแข็งดินแก่นนะครับเนาะ บ่ฮู้ว่าจะไถลงบ่นะครับเนาะ ไปเบิ่งกันเลยครับ ครับ มาแล้วครับ รถไถฟอร์ด ส่วนมากคนก็ยังนิยมกันอยู่นะครับเนาะ รถไถฟอร์ดจะเป็นขับเคลื่อน คันนี้ขับเคลื่อนล้อหลังครับเนาะ บ่มีขับเคลื่อนล้อหน้าครับ มีแต่ล้อหลังครับเนาะ เสียงจะดังๆ จักหน่อยนะครับเนาะ สีก็แล้วแต่ผู้ไปเฮ็ดเนาะครับเนาะ มักสีใดก็เฮ็ดเอาครับ แล้วแต่คนแต่งคนชอบเนาะครับเนาะ เป็นผานสามครับเนาะ ครับ ถือว่าลงเลิกนะครับเนาะ เพราะว่าเป็นดินเหนียวเนาะ เวลาฝนตกมานี่ ดินนี่จะติดรองเท้าเลยแหละครับ ครับ ฟอร์ดผานสาม ส่วนมากคนก็ยังนิยมกันนะครับเนาะ เพราะว่าเป็นรถไถที่แฮง แล้วก็หาอะไหล่ง่ายนะครับเนาะ แล้วก็ทนพร้อมครับ บ่ค่อยพังค่อยเพครับ ของรถบอกไถไม่ค่อยลงครับ ดินแข็ง แข็งนะครับ
ตกแรงไหม
ไม่ครับ ตกไม่แรง
2 วันนี้ไม่แรงเหรอ
ตกอยู่แต่ไม่ค่อยแรง ครับ เจ้าของรถไถนะครับเนาะ บอกว่า ดินแข็งครับ ไถไม่ค่อยลงเขาบอก แต่ก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับ ส่ำนี้ครับ ครับ ปกติแล้วนะครับเนาะ จะเลิกกว่านี้นะครับเนาะ เจ้าของรถไถว่านะครับเนาะ นะครับ พื้นที่อยู่นี่ประมาณ น่าจะประมาณไร่กว่าๆ นะครับเนาะ ครับ ครับ หญ้าจะเป็นฮกๆ เนาะครับเนาะ จากหญ้าฮกๆ ครับ เบิ่งโลดครับ เรียบร้อยครับ เจ้าของรถเพิ่นว่าถ้ามันดินบ่แข็งบ่แก่นนะครับเนาะ จะนวลกว่านี้ครับ แล้วจะบ่เห็นฮอดยอดหญ้าเลยครับ เบิ่งความฮกโลดครับ แต่ยังถือว่าไถได้งามนะครับเนาะ นี่ครับ ฟอร์ดในตำนาน คันนี้เป็นเพลาเดียวเนาะ ไถบ่ถึง 1 ชั่วโมงนะครับเนาะ ครับใกล้สิแล้วแล้วครับ ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ไม่ถึงชั่วโมง พื้นที่ประมาณ 2 ไร่นะครับเนาะ ฟอร์ดครับ เรียบร้อยครับ เสร็จจากนี้แล้วก็จะลงเป็นฐานเจ็ดนะครับเนาะ ยกร่อง ดินไถบ่ค่อยดีปานใดนะ เพราะว่าดินมันแข็งเนาะ เจ้าของรถเพิ่นว่าถ้าดินบ่แข็งนี่นวลกว่านี้ครับ เรียบกว่านี้ แล้วก็บ่มีปลายหญ้าโผล่ประมาณนี้ครับ ครับ สุดท้ายนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะ ช่องโปแลนด์พาเลาะนี่ด้วยครับ ขอบคุณครับ